สำหรับการหัวข้อเทศวันนี้จะเป็นหัวข้อของการแลกเปลี่ยนข้อมูล ส่วนใหญ่คนเราในโลกนี้เกิดมาก็มีปากกันเกือบทุกคน ผู้คนก็พูดได้แสดงได้แล้วก็มักจะแสดงตามใจชอบ อยากจะพูดอะไร อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะแสดงอาการยังไงก็แสดง โดยที่ไม่เคยคิดถึงว่าผลมันจะเป็นยังไง อะไรจะตามมา แล้วผลเพียงกระทบจับตามมาจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่ค่อยได้คิด ส่วนใหญ่อยากพูดก็พูด แต่เราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วการพูดคุยคือการแลกเปลี่ยนข้อมูล ทุกครั้งที่เราอ้าปากพูดอะไรสักอย่าง ด้วยน้ำเสียง ด้วยอารมณ์ ด้วยข้อมูล เรากำลังให้ข้อมูลคนอื่นอยู่ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดี ทำให้เขารักเรามากขึ้น ทำให้เขาชอบเรามากขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่มาในทางเสีย ทำให้เขาโกรธเรา ทำให้เขาไม่พอใจ ทำให้เขารู้ความลับของเรา ทำให้เขารู้ในสิ่งเสี่ยงที่เราเคยทำ เคยพูด เคยคิดมาเมื่อก่อน ส่วนใหญ่ถ้าเราคิดมันก็อยู่กับตัวเราคนเดียวไม่มีใครรู้ แต่เมื่อเราพูดออกไปหรือแสดงออกไปคนอื่นก็รู้ทันที บางทีเราคิดถึงว่าสิ่งที่ฉันพูดมันไม่ผิด มันเป็นความจริง แต่วิธีพูด เวลาในการพูด สถานที่ในการพูด มันก็เป็นการบอกว่าเราเป็นคนแบบไหน คนที่ไม่สนใจเรื่องนี้ไม่ใส่ใจกับการคนอื่นเขาอยากฟังหรือไม่อยากฟัง พูดในไม่ถูกเวลา เราไม่ค่อยได้คิดว่าการที่เราพูดไม่ถูกเวลาด้วยน้ำเสียง มันเป็นการบอกคนอื่นว่าเราเป็นคนอย่างไร แล้วในอนาคตมันจะแปลกไหม ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาโปรโมทเราขั้นสูงขึ้นจากเป็นคนพนักงานธรรมดาเป็น manager แต่เขาไม่เอาเรา บอกว่าทำไมถึงไม่เอา ก็เพราะเขามานั่งไล่ดูว่าในอดีตเราเป็นคนยังไง เราพูดยังไงบ้าง อ๋อ เราชอบพูดเสียงดัง เราไม่ไว้หน้าคนอื่น เราพูดตรงเกินไป เราชอบกระแนะกระแหนคนนั้นประชดประชัน เขาก็เลยไม่อยากให้เรามาเป็น manager แม้กระทั่งงานเราจริงๆอาจจะดี แต่ประวัติการพูดของเราไม่ค่อยดี อันนี้ถ้าเราเป็นเราเราก็จะว่าใครว่าใครผิด เราก็จะบอกว่าเจ้าของผิดหัวหน้าผิดเจ้านายไม่ยุติธรรม แต่ในความเป็นจริงเราไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เราให้ข้อมูลคนอื่นเยอะเกินไป เขาก็เลยเอาข้อมูลนั้นมาใช้ในการตัดสินเรา การที่เราพูดแต่ละครั้งแต่ละหน มันไม่ควรจะเป็นพูดเพราะว่าอยากพูด พูดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากพูดก็เลยพูด การที่เราพูดแต่ละครั้งแต่ละหน มันควรจะเป็นว่าพูดเพราะว่าพิจารณาแล้วว่านี่คือข้อมูลที่เราอยากให้เขามี นี่คือข้อมูลที่คิดว่าแสดงออกไปแล้วจะเป็นประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วควรแล้ว และผลตามมาเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้ เราไม่ควรจะพูดหรือแสดง แล้วกลายเป็นว่าบังเอิญ เผลอ เพราะถ้าอย่างนั้นแล้ว อนาคตของเรา เราก็จะไม่มีความควบคุมตรงนี้ได้ แต่คนเราชอบขอกับพระขอกับเจ้าว่าขอให้โชคดี ขอให้มีแต่อะไรดีๆตามมา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเองนั่นแหละต้องทำให้อนาคตของเราดี เราเองนั่นแหละต้องทำให้สิ่งที่เราอยากได้โชคดี เราต้องสร้างด้วยตนเอง เราสร้างด้วยวิธีหนึ่งก็คือการควบคุมข้อมูลที่ไหลจากเราไปสู่คนอื่น เมื่อเราควบคุมข้อมูลตรงนี้ได้ปั๊บ การที่เราจะอยู่กับใครทำงานกับใคร มันก็จะง่ายขึ้น มันจะอยู่ใต้ความควบคุมของเราเอง หลวงพี่ก็ขอว่าทุกๆท่านจากวันนี้ไปได้ควบคุมข้อมูลที่ไหลออกมาจากปากเราสู่หูคนอื่น เพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมอนาคตของเราได้ในบางส่วนที่เราพอทำได้